ำมากันนะ น้ำมากันแล้วก็เอาไปราดหน้าดักจ้องตุ้งนะแม่มสามรอยตั้งดักน้อยๆเอาไปเลยน้องสามรอยถึงกล่าวเรียนครับผมกล่าวอยู่นี้มาจริงมาเดี๋ยวได้กินมามามา มาทางนี้มาน้อง ไปพักที่ไหนพี่นวลในกุฏิแต่เบานุ่งจำอยู่เนาะ มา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 ทางนี้ก่อน แม่มเป็นตัดเปื่อนไหนโย ไปเจอให้มันเหลาเลยเรา ไปเล่ร้านไหนวะ รู้ร้านไหนเปิดมั้งป่ะหัวหน้ามัน ชอยเอ็นเซอร์วิส นาว่ามัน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  เจ้าร้าน ไม่ได้เรามาเจอเขาเลย มาดีคนเลย เราไปนั่งมันหลายเจ้าร้านเจอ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  ใช้เอ็นเซอร์วิส ร้อย
รถเชียครับ ไปรถเชีย
รถไม่ใช่เสียผม มาถือข้าว
ซื้อข้าวได้ที่ร้านซ่อมรถลูก
อืมนั่นร้านซ่อมรถ
หืม หาอันแล้วไปหน้าร้านเซอร์วิสจนซ่อมรถเพีย
โอ้ ไม่มีข้าว
มีแต่ข้าวต้มโจ๊ก เอาเปล่าอ่ะ
ไข่เปลือกข้าวต้มโจ๊ก
จนกินออกมาอ่ะ เขียวออกมาอ่ะ
ข้าวต้มโจ๊ก โจ๊กไก่โจ๊กหมู
เจ้าละเครื่อง
อ่ะ ไม่เอาแล้ว รวยไร ชื่อไรน้องบ่าวหัวเหลี่ยม ชื่อไร
ชื่อลำไย
นี่น้องลำไย
อืมชื่อลำไย
รอยวิ่งเขา
เจ้าของร้านอยู่แค่นี้
นี่ลำไยนะ เป็นดอกไม้ลำไยตอนนี้
ไม่ดอกช่องลูกนี่ แปลแล้วเดี๋ยวไม่รู้ดินไม่ดีว่าพื้รู้เป็นลำไยเดี๋ยวเพื่อนนอนเป็นหลัว มีคนด้วยอ่ะ
ลูกใหญ่ไหม
รู้ไม่ใหญ่ไปใหญ่ที่ตอนมันหรอก เพื่อเป็นหลัวทุ่งพอรู้เป็นลำไยเดี๋ยวว่าตอนมันเป็นกล้วยแล้วอ่ะ กล้วยปลิดอ่ะ
มันไหวไรมันจะพบ
ลำไยอะเชื่อ
ร้อยจริงเขา มาต้าน น้องอืม ยังไม่ใจใกล้ข้าว
ไม่ใจขายข้าวแค่นี้ก็ชอบรอด ท่านทำไรอยู่บ้านอ่ะ
ผม ผมหาพึ่งครับ
วันนี้อ่ะพึ่งไข่อ่ะ
ครับ เนี่ยไปเล็กป่าไม้ขวดหนึ่งน้ำพึ่งได้ใช่
ขวดอะไรเนี่ยน้ำพึ่งแท้แกอยู่อ่ะ
น้ำพึ่งแต่เดียมโยขวดหนึ่งสี่ร้อยว่า
รู้เพียงเนาะ ไปบ้านผมล่ะ
อันเดิน
ไปบ้านเราพึ่งทำรัง ค่อยแล้วนุ่นบินได้แล้ว
นี่ จะพึ่งเลยค่อย
ไม่ใช่พึ่ง
ไอ้ร้อย
นอเอียง
เห็นว่าพึ่งตำรัง
เดี๋ยวมันเพิ่งทำกุยบอเพื่อว่าทำนานแล้ว
บอกว่ากูจัดตายโอ้เราไป เราได้ตายอย่าละบ้า มาพึ่งตำรัง เออจัดอ๋อน้องเออน้ำมัน เออ น้ำมันน้ำมัน อ่าแม่ค้ามาทางนี้คนกับเรามาตั้งข้าว แม่ค้า ไปหน่อย โอ้ ไม่ไม่หน่อยเลยกู นี่นี่แม่ค้า มันตำใกล้เปื่อนมากกินเองมั้งมัน ก็ไม่ตายแล้ว เออ ไม่ดีแม่ค้า
สวัสดีนะคะคือทีนี้นะคะที่ร้านนี้นะคะเราบริการนะคะกับข้าวทุกอย่างเลยนะคะคือทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยนะคะคือทุกอย่างเลยนะคะคือน้องนี่จะบริการให้นะคะ
ไอ้เรื่องราว แม่เชี่ยเส้นมาแล้วมาพบกู แฮมแปลกแปลกเป็น น้องเจ้า
ค่ะ
นี่ใครข้าว
ค่ะค่ะค่ะทุกอย่างเลยนะคะคือไม่ว่าพี่ต้องการกินข้าวเลยนะคะที่นี่เราบริการเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อืมตกนี่แม่มตก อ้อมปั่นเพื่อเชี่ยเส้นไป แม่มตก เออใครได้ก็มีเบอร์นี้เลยเวลาพัดข้ามกูลืมลืมควิดตาน่ะมันออกใจหัวได้ไต ไอ้ร้อย
คือไม่ใช่ว่าพี่นี่จะกินข้าวได้ค่ะคือทีนี้นะคะเรามีกับข้าวบริการทุกประเภททุกอย่างเลยนะคะเอ๊ะเอ๊ะ
อืมอืมปลื้อแล้วรู้กูเลย พอแล้ว มาแรงแรงกูดัง เออ เฮ้ยเออติดกูแล้วอ่ะมัวกลัด